5 4 3 2
ครับ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าหนุ่มๆเป็นไงพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
สวัสดีนะครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมเป็นงาน SYSTEMA BRUSHVOLUTION นะครับ ปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงครับผม ก็จริงๆดีใจครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าในสุดพวกเรา PROXIE เองก็มีแปรงใช้เป็นของตัวเองแล้วครับ ที่ผ่านมาเราแปรงด้วยนิ้วมาตลอดเลยครับ ก็ดีใจที่ Systema วันนี้น่ารักกับพวกเรามาก ก็ให้พวกเราแบบว่ามาร่วมงานดีๆแบบนี้ด้วยครับผม
เห็นว่ามีแต่งเพลงให้ Systema ด้วย
จริง ๆ เป็นแบบวัยรุ่นพูดไปเรื่อยครับจริง
เออ
ๆ ก็เอาใจลูกค้าครับเผื่อลูกค้ารักลูกค้าหลงจะได้จ้างพวกเรา PROXIE อีกเรื่อยๆครับ
อืม อ่ะค่ะแล้วก็คืออย่างตอนเนี้ยมันเป็นแบบว่า Gen S กำลังมาใช่ไหมเออกับ
ครับ
Systema แล้วแบบแต่คนแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบบว่าความคิดยังไงกับ Gen S ของ Systema กับแปลงสองรุ่น
ต้องถามเด็กรุ่นใหม่แล้ว ผมอาจจะ gen senior ไปแล้วครับอาจจะไม่ทัน
S for senior
ไม่
เฮ้ยถ้าเรา
ไม่จริงๆ
เฮ้ย senior
ซีเรียสแล้วพวกพี่คืออะไร
พี่ๆยังเป็น sister อยู่ครับ
ใช่
เออ
นี่
วายอย่างเงี้ยวายเชียร์อันนี้วายอันนี้วาย
senior sister เอ้ยคิดไวนะคิดไวนะ แล้วอีก S หนึ่งอีก S หนึ่งอะไรอีก S หนึ่ง
อะไรนะครับ
อีก S หนึ่งอ่ะ
S หนึ่งเลยครับ strong
อ๋อ
แข็งแรงไงทำให้ฟันเราแข็งแรง
มีอีก S หนึ่งมีอีก S
มี
S หนึ่ง
หนึ่ง
เยสนึง
เลยครับ
Systema
เฮ้ย อันนี้เรียกว่าของแท้ของดีของจริง
ใช่เลยครับ
อ่ะแล้วเราขนเพลงกันมาแบบว่าทั้งเพลงกลุ่มเพลงเดี่ยว
ครับ
เพลงคู่เพลง trio เป็นไงคะขนมาอุ๊ยเมื่อกี้มีคน
อ่ะ
ให้แฟนๆเออ
spoil เพลงปะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อ่ะ
เนี่ยคุณ spoil อ่ะ
เอา VOC ก่อนไหมหรือว่า VOC ก่อน VOC
เอาที
วันนี้
ปล่อยมา
ละ
พวกเราได้
สักพักแล้ว
นี่ของไง
โชว์ unit ทั้ง 3 unit ทั้ง 3 เพลงเลยครับ ก็คือมี unit BOC ที่เป็น trio แล้วก็มีทีมกันที่เป็นดูโอแล้วก็มีกรที่เป็นโซโล่แล้วก็ได้มีผลงานทั้งนั้นเลย ก็เชื่อว่าผลงานเพลงรวมก็จะมีอีกเช่นกันครับผมทุกผลงานทุก unit แล้วก็จะมีเพลงออกมาปล่อยให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆแน่นอนครับผม
ใช่ครับแต่ว่าแต่ปีพิเศษกว่าหน่อยคือ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ว่าเพลงของกรเนี่ยหลายคนอาจจะเอ้ยทีกี้กรขึ้นมาร้องเพลงอะไรแป๊บเดียวมันคืออะไรครับกรอธิบายหน่อยฮะ
อ่ะก่อนบอกมานะฮะ
ครับผมก็พอดีเพลงกรยังไม่ได้ปล่อยครับ ชื่อเพลงว่าคิดถึงอีกแล้วครับ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เป็นโซโล่ของกรก็กำลังจะปล่อยวันที่ 21 ตุลานี้ ก็เลยแบบว่าแอบ spoil เล็กๆน้อยๆเป็นแบบว่าท่อนฮุกท่อนหนึ่งให้แบบคนฟังแล้วเอ้ยอยากจะรอฟังกันอีกทีตอนเพลงปล่อยจริง
มาท่อนเดียวแบบให้แฟนๆแบบเอ๊ะ
แฟนกันแล้วเอ้ยงงเพลงอะไรเนี่ย
ให้คุ้นหูกันให้คุ้นหู
ไม่คุ้นหูใช่ครับ
ค่อนข้างงงกันนิดหน่อยเออ
ครับผม
อ่ะของกรต่อเลย
ครับ
กรดู
อ๋อกอนรูม
อ๋อ
ว่าบัตรโซเอาวันแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับดีใจมากๆรอบล่าสุดก่อนยังโปรโมทคอนเสิร์ตอยู่เลยยังเอาไอ้นี่มาอยู่เลยกระดาษ
บัตรกระดาษ
ต้องขอบคุณแบบผู้ใหญ่มากๆครับที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้คอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นจริงขอบคุณเพื่อนๆ PROXIE ที่แบบช่วยกันแบบขายบัตรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ USER ทุกๆคนที่แบบสนับสนุนกันดีมาก ก็ไซส์อบอุ่นนิดนึงครับถ้าเป็นไปได้มีรอบหน้าก็เดี๋ยวไปเจอกันคอนใหญ่ PROXIE นี่
ไม่แต่กรบอกว่าบัตรจะขายไม่หมด
ครับ ก่อนกลัวตอนแรกกลัวเพราะว่าเราแบบเราไม่เคยมีคอนเสิร์ตที่เป็นแบบเราไม่มีเพื่อนๆ PROXIE อะไรเงี้ยครับก็เลยกลัวว่าแบบจะมีคนมา support เราแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ USER ที่ไม่ได้บัตรก็เยอะนะคะ
ก็นั่นแหละครับจะได้แบบอยากกันแล้วก็เจอกันในคอนใหญ่ไงใช่ไหมคอนใหญ่
ใช่
แต่ยังไม่ประกาศยังไม่ประกาศใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเท่ากับ
ใกล้ครับกำลัง
ใกล้จริงเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนชื่อใน TikTok ไป
ใช่เหรอ
ใช่ผมเปลี่ยนชื่อว่า
เปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วละก็ เป็น จะไม่เปลี่ยนชื่อจนกว่าจะคอน3ครับ
เออ
อันนี้มันเป็นการแอบ spoil
spoil หรือเปล่า
อุ้ยเขารู้กันหมดแล้ว
จริงเราก็ spoil ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วนะครับ
เราอยากให้แฟนคลับเตรียมตัวด้วยแหละ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เตรียมเงินในกระเป๋าให้พอมีเปล่า
หลาย ๆ อย่างครับก็อยากให้ทุกคนพร้อมแล้วก็ไปสนุกกันมากที่สุดทั้งในคอน GONE's Room แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเรา PROXIE ครับ
ใช่ครับ
ก็ spoil มาตลอดแล้วก็ spoil อีกสักนิดนึงได้ไหมว่าแฟนๆจะได้เห็นอะไรเราทำอะไรแปลก
ได้เลยครับพี่
แปลกทุกวัน
ๆแปลกกว่าเดิม
แปลก
เชื่อว่าจะมีอะไรใหม่ๆให้ติดตามแน่นอนครับในคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ 3 ของ PROXIE ครับผมเพราะว่าพวกเราเองก็ พยายามช่วยกันคิดมากมายว่าจะทำอะไรกันดี เชื่อว่ามันจะมีอะไรพิเศษให้ทุกคนติดตามแน่นอนรวมถึงผลงานซิงเกิลใหม่เพลงใหม่อะไรอีกมากมายทุกคนได้เห็นแน่นอนครับในคอนเสิร์ตที่ 3 ครับผม
แต่วันนี้เรา stand in this area with Systema ครับ
ฝืนอ่ะ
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 ไม่กินทำไม
ฝืนอ่ะเพื่อน
ฝืนเหรอ
ฝืน
ไม่ฝืน
คือพยายามจะใช้คำแบบ Gen S ไงแบบตัว S ขึ้นต้น
Gen S อ๋อเป็น Gen S เข้าธีมเข้าธีม
คิด character
ถูกต้องครับ
เข้าธีม
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตจะมีเพลงกลุ่มมาให้เราฟังอีกไหม
มีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนครับ มีแน่นอนครับ
ใกล้ๆไหม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรา stand in here
ฝืนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาเข้าไป
S for
S for stand
S for
stop
อ๋อ sorry
Sorry S for sorry
sorry
S for sorry
คิดว่าน่าจะทันครับ คิดว่าน่าจะทัน
ขออีก S หนึ่ง spoil
ขอเลยนะครับ
S S S spoil
S spoil
หลุดออกมาแล้ว
แฟดแล้วครับ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้พวกพี่ถามอะไรเราก็ตอบนะฮะมีคอนเสิร์ตไม่มีฮะมีเพลงรวมไม่มีนะฮะตะกี้นี้
แล้วก็ VOC ได้ข่าวว่าจะมีเพลงใหม่ด้วยกับ
ที่ซีรีส์ไงซีรีส์
ใช่ครับผม ก็ขออนุญาตฝาก ซีรีส์แล้วก็เพลงใหม่นะครับผมชื่อว่า Where I Wanna Be ที่ที่มีเธอนะครับก็เป็นชื่อทั้งเป็นทั้งชื่อเพลงแล้วก็ชื่อเอ้ยชื่อซีรีส์เลยนะครับผมแล้วก็จะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะคู่กับนางเอกนะครับของผมเนี่ยคู่กับพี่โบนะครับผมพี่โบเมลดาครับอย่างโชกุนเนี่ยก็คู่กับพี่มาเบลนะครับแล้วก็วิกเตอร์เนี่ยก็จะคู่กับใบปอนะครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับเป็นซีรีส์แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็ มีเขาเรียกว่า conflict นิดๆหน่อยๆก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
เป็นไงคะได้ร่วมงานกับพี่โบใบปอแต่ละคนแบบฝีมือแบบนักแสดงขั้นเทพทุกคนเลย
ก็เป็นเกียรติมาก ๆ ครับกับสำหรับพวกเรา VOC ครับผมที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงหญิงที่เก่งมาก ๆ ทั้ง 3 ท่านนะครับผมก็บอกเลยว่าทุกๆคนเนี่ยมีความ professional มาก ๆ พวกเราเองก็ยังใหม่กับในวงการนักแสดงนิดนึง แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับผมก็อยากติดตามบทบาทในซีรีส์จะเป็นยังไงก็รอติดตามไปเลยครับเชื่อว่าทุกคนสนุกสนานแน่นอนครับผม
เราได้เทคนิคอะไรกลับมาบ้างคะ
เทคนิคที่ได้กลับมาคือเราอย่างคุณเล่นกับพี่มิ้นพี่มาเบลก็นั่งหัวเราะขำกัน
อันนี้คือเทคนิคหัวเราะเหรอ
เพราะว่า
ไม่ให้น่าเบื่อเลยวะ
ด้วยความที่แต่ว่าจริงๆ แล้วพอเข้าบทบาทจริงๆ พวกเราก็ไม่ได้หลุดขำอะไรกันมากมาย นอกจากพูดผิดหรือลิ้นพันอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆ พี่มาเบลเขามีความเป็น professional มากๆรวมถึงพี่โบด้วยใบปอด้วยเหมือนกันแต่ละท่านก็เก่งทั้งนั้นเลยครับ ครับ
ใครเข้ากับพี่โบเยอะสุด
อองลี
ส่วนตัวผมจะเข้ากับพี่โบครับ เพราะว่าเป็นคู่กันครับ ก็เมาส์มอยเยอะอยู่ครับผมพี่โบเขาว่าสอนวิธีแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทำยังไงให้เราเข้าใจบทง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ดีครับผม
วิกเตอร์พูดหน่อยไหม
วิกเตอร์เป็นไงบ้างของ
ผมก็มีครับเหมือนแบบก็จริงใบปอเคยเล่นเป็นนางเอก MV ให้ MV ของพวกเราตบปากครับผมก็แบบเนี่ยก็ได้พูดคุยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยครับแล้วก็จริงๆชั่วโมงบินของผมในการแสดงก็ไม่ได้เยอะนะครับเทียบกับใบปอโอ้โหเขาแบบ professional มากแล้วนะครับผมก็เลยแบบถามเทคนิคอะไรครับระหว่างแบบถ่ายทำใช่ก็เรียนรู้อะไรมาเยอะครับต้องทำการบ้านให้มันแบบพัฒนาตัวเองครับ
อ่ะก่อนจะให้ฝากผลงาน
ครับ
ให้พูดถึง feedback ของทีมการก่อน
อ๋อครับจริงๆก็ดีใจครับดีใจที่ตอนนี้แบบว่าคนฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เกิน 1 ล้านวิวแล้ว จริงๆก็ขอบคุณ USER ทุกคน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยที่เล่น TikTok ของเราสองคนคิมกันแบบว่า Pretty Girl Challenge ด้วยครับผมก็หวังว่าเพลงนี้จะยังคงแต่ว่าถูกอกถูกใจทุกคนเราทุกคนก็ยังช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยกันแบบว่าปั่นวิวให้พวกเราด้วยแล้วก็ปั่นให้น้องๆ VOC ด้วยแล้วก็เตรียมฟังเพลงอีกหนึ่งเพลงที่น้องกรจะปล่อยใน21นี้ด้วยครับก็ขอบคุณมากๆที่สนุกสนานแล้วก็ enjoy กับ Pretty Girl กันครับ
คราวที่แล้วกันกับคิมบอกว่าท่าเต้นไม่ยาก
ไม่ยากจริงๆนะครับ
ครั้งนี้ก็เลยไม่ยากจริงๆนะฮะไม่ยังว่ายากเหรอครับ
โอ้โห
พี่ไม่ค่อยสนิทกับร่างกาย
ใช่
จริง
พี่ไม่ค่อยสนิทกัน
จริง ๆ แบบพี่แค่ยิ้มยิ้มน่ารักน่ารักแล้วก็ใช้แผ่นเสียงติดแฮชแท็กก็ได้แล้วนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่า Gen S stand for สวยครับ
นี่เป็น Pretty Girl น้องคนสวย
Pretty Girl เป็นน้องคนสวย
ครับ
ใช้อะไรแล้วถึงเป็นคน
ใช้อะไรนะครับ
เราต้องใช้อะไรคะถึงเป็นคน
แน่นอน
แน่นอน
เราต้องใช้ Systema อยู่แล้วครับ เพราะว่าแบบว่าเวลาที่แบบเราต้องถ่าย TikTok เราจะได้ยิ้มแล้วแบบฟันสวยๆอะไรเงี้ยแล้วแบบติด
มั่นใจ
glam มั่นใจใช้ Pretty Girl แล้วก็อย่าลืมใช้ Systema ด้วยครับ
เราจะได้ smile
ถูกต้องครับ
S for smile
เพราะขนแปรงมัน soft
นี่
แล้วที่สำคัญมันก็ยัง
slim ด้วย
slim ด้วย
แล้วมันก็ยังซักซ้อน
ซอกซอนด้วย แล้วเราก็จะได้ sing a song ด้วย
เออ
ครับ
ถามแฟนซิ USER มี Systema
USER มี Systema หรือยังครับ
มี Systema หรือยังครับ
มี Systema หรือยังครับ
ไม่จะตื่นเช้ากินข้าวล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมใช้
Systema
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยค่ะฝากแต่ละ unit เลยแล้วก็ฝากรวมด้วยพูดถึงคอนเสิร์ตฝากแบบ spoil ฝากทุกอย่าง
ได้เลยครับ
อ่ะก่อนก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ ก็ฝากซิงเกิลที่กำลังจะปล่อยในวันที่ 21 ตุลานี้นะครับ ชื่อเพลงว่าคิดถึงอีกแล้วครับ เพลงนี้ก็แต่งเนื้อร้องทำนองเองครับ ผมก็ฝากด้วยครับ เป็นเพลงน่ารักน่ารักน่าจะเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆของพวกเรา PROXIE ครับ
ครับผมสำหรับ VOC นะครับผมเราก็ปล่อยเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับ Trouble ครับผมก็ไปฟังได้ streaming all platform ครับ แล้วก็ MV ดูได้ทาง YouTube PROXIE ครับผม แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ก็คือซิงเกิลใหม่แล้วก็ซีรีส์ครับผม ชื่อ Where I Wanna Be ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับ แล้วก็ฝาก unit duo ของเราสองคนด้วยนะครับ ผมคิมกันนะครับ ชื่อเพลงว่า Pretty Girl นะครับ ก็เป็นแนวแบบว่า Hip Hop R&B นะครับผมถ้าใครชอบเพลงแบบฟังสบายๆ ชิลๆมี groove ก็ฝากเพลงพวกเราด้วย ฝากทำ challenge TikTok ให้ด้วยนะครับผมใส่ #PrettyGirl_challenge แค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ
ครับผมที่สำคัญนะครับเร็วๆนี้นะครับอย่างที่พวกเราได้ spoil ไปคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของเรา PROXIE มีแน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอดีๆครับผมรอวันประกาศครับผมแล้วเราเจอกันครับคอน3ฮะ
เพลงรวมก็มี
เพลงรวมมี
เพลงรวมก็มี
เพลงใหม่
ใช่
มาแน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
แฟดเลยอ่ะ
ฝาก
แฟดเลย
แฟดเลยอะเต็มที่อ่ะ
ใช่ครับผม
ซิ่งอยู่
ฝาก
เรียบร้อยนะคะ
เสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ
พี่เจอกัน
ว้าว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 
ตลาดวายฮะ
สาววายเพียบเลยพี่
ตลาดวาย ตลาดวาย
ครับ กล้องไหนก่อนครับ